ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ หมอลักษณ์ฟันธง สิบสอง ราศี ฮวงจุ้ย เข้าสู่ยุคเก้า หลังตรุษจีน จุดเปลี่ยนชะตาชีวิตอีกครั้ง ตรุษจีนนี้ดวงเปลี่ยน ชาวราศีเมถุน ฮวงจุ้ย เข้าสู่ยุคเก้า อาจารย์ลักษณ์ราชสีห์เป็นอีกคนที่มีชื่อเสียงในการทำนายทายทัก สำหรับอาจารย์ลักษณ์ที่วันนี้จะมาพูดถึงดาวมฤตยูย้ายในรอบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ปี ฟันธงหลังตรุษจีนเป็นจุดเปลี่ยนชะตาชีวิตครั้งใหญ่ทั้ง สิบสอง ราศี เผยการเปลี่ยนฮวงจุ้ยเข้าสู่ยุคเก้า ซึ่งจะเป็นยุคที่ดีมากค่ะ ดาวมฤตยูที่ย้าย ย้ายไปแล้วเมื่อปี หกหก ที่ผ่านมา ปีนี้เหมือนปีที่เริ่มต้นใหม่ทางยุคโหราศาสตร์ไทย ยุคจีนก็เข้าสู่ยุคเก้า เป็นการเริ่มต้นใหม่ เข้าปีมังกร และเป็นปีมังกรไฟ มันแปลว่า รุ่งโรจน์รวดเร็ว ฉับพลัน ชาวราศีเมถุน เดือนกุมภาพันธ์ ตรุษจีน เป็นเดือนแห่งรอยต่อการเปลี่ยนแปลง ต้องสู้ ขยัน สุดกำลัง จะพาไปสู่ความสำเร็จ ราศีเมถุน เป็นธาตุลม เป็นราศีที่เป็นไปตามอารมณ์ ลมแปรปรวนและเปลี่ยนแปลง เมถุน ต้องเริ่มต้นสู้ เริ่มต้นทำ ต้องเลิกป่วยใจ เพราะดวงคุณมีโอกาสดี มาตั้ง สองถึงสาม ปีแล้ว ที่คุณไม่ดี เพราะคุณไม่เริ่มต้น ไม่มีความหวัง ไม่มีความฝัน เบื่อเบื่อ คุณพูดคำนี้ เวลาผ่านไป คุณแก่เลยหมดกำลังค่ะ แก้ยังไงเสริมยังไงให้ปัง คุณต้องสร้างแรงบันดาลใจ การไปพบผู้คน ทั้งที่บางทีเราโคตรเบื่อ แต่ก็ต้องไปแลกเปลี่ยนความรู้ ไปเจอสิ่งใหม่ๆ ได้ความรู้จะเกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตค่ะ